คิดบ้างไหมรู้บ้างไหม ทีนี้เอาให้เก่งกว่าเมื่อคืนนี้ สักนิดนึง เมื่อเคย ให้กำหนด ลมหายใจเข้าออกรู้รูปนามบัดนี้ให้รู้เบญจขันธ์ โดยกลาง ฟังไม่เข้าหู ไม่เข้าหูไหนเลย คือไม่รู้ บางคน ตอนเด็ก อาจจะง่วง หรือได้ยินเสียงเรา โมโหแล้วก็ได้ คือมันไม่รู้ ว่าอะไรเป็นอะไรเลย เดี๋ยวเราจะกำหนดให้เก่งขึ้นมาอีก ช่วยจับไว้ ให้ดีเลย เมื่อคืนนี้กำหนดลมหายใจเข้าออกให้รู้จักรูปนาม ทีนี้ให้รู้จักเบญจขันธ์โอ้เก่งขึ้นไปอีกเลย ที่เรียกว่า เบญจขันธ์เบญจขันธ์นั้น จะรู้จัก เบญจขันธ์ กันอย่างที่นี้ เข้าใจว่า เรานี้ คงจะเคยได้ยิน เบญจขันธ์ ในตัวเราในใจเรา เบญจขันธ์ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ กันอะไรกันแน่ จะบอก การให้รู้ว่า มันอยู่อย่างไร แล้วเรากำหนด ลงมาตามลำดับตามลำดับ อย่างที่ว่ามานี้ เข้าออก เข้าออก สั้นยาวหยาบละเอียด ที่เราจะกำหนด ได้ ให้เห็น ชัด ว่าอย่างไร เรียกว่ารูป ก็อย่างที่ว่ามาแล้ว กำหนดที่ลม หรือกำหนด ที่ความสั้นยาว อย่างละเอียด นี่ก็เรียกว่ารูป รูปเหล่านี้ เรียกว่ารูปขันธ์ ขันธ์แปลว่าหมวดหรือกอง คือกองรูป ที่นี้ ถ้าในเวลาที่กำหนดนั้น ไม่รู้สึกเวทนาอะไรแทรกแซง เข้ามาบ้าง เมื่อเรากำหนด ด้วยอย่างนั้น บางทีเราก็รู้สึก สบายก็เป็น พอใจถูกใจก็เป็น หรือถ้าบังเอิญว่า ภายนอกมันแทรกแซง เช่นว่า มันเจ็บที่หนัก หรือปวดเมื่อยขึ้นมา ก็ดีอย่างนี้ แต่ความรู้สึกอย่างนี้ มันเกิดขึ้นมา แล้วก็เรียกว่าเวทนา เวทนานี่เวทนาขันธ์แรก เวทนาขันธ์ มาแสดงหน้าตา ให้เห็นแล้ว เมื่อกำหนดลมหายใจอยู่ พอใจสบาย ความพอใจ สบายใจ ในความรู้สึก ต้องมีความรู้สึก อยู่จริงๆนะ แล้วนั่นแหละ คือเวทนาขันธ์ จึงกำหนดว่า เวทนา เวทนา นั่นแหละคือเวทนาขันธ์ รู้จักเวทนาขันธ์ ที่ท่องกันมา ร้อยหนพันหน เสียบังเสร็จ ไม่เกิด ท่องจำ เดี๋ยวนี้จะรู้จัก ตัวจริงเป็นอย่างไร ทีนี้ เมื่อเรากำหนดลมอยู่ สั้นยาว อะไรก็ตาม ตามที่กำหนดนั้น มันทำความสำคัญ มันหมายได้ว่าโอ้ นี่เรียกว่าโลก นี่เรียกว่าสัตว์ นี่เรียกว่าดาว หรือสำคัญได้ว่า หยาบหรือละเอียด ความสำคัญได้ มันหมายว่า เป็นอย่างไรได้ นี่ เรียกว่าสัญญาขันธ์ มันจำได้ว่า อย่างนี้เรียกว่าโลก อย่างนี้เรียกว่าสัตว์อย่างนี้เรียกว่าดาว อย่างนี้ลมละเอียดอย่างนี้ ลมหยาบ มันจำได้ กำหนดได้ นี่เรียกว่าสัญญาขันธ์ มันมีสัญญากำหนดได้ นี่สัญญาขันธ์ เราเพียงเฉพาะ ที่ความรู้สึก กำหนดได้ ท จำได้ สำคัญได้ว่า สัญญา สัญญา เมื่อจิตกำหนดอยู่ที่ความรู้สึก ในความสำคัญนั่นแหละ แล้วก็เรียกสิ่งนั้นว่า ความสำคัญ หรือสัญญา แล้วก็ใช้คำว่าสัญญา ที่นี้ ด้วยการกำหนดนั่นเอง มันมีความคิดอยู่ในตัวการกำหนด ความนึกคิด ที่มันมีอยู่ ในการกำหนดก็ดี หรือถ้าเผอิญ จิตเวลานั้น มันไปหวนคิดถึงอะไร ก็ดี ความคิดมันคือสังขาร สังขารปรุงแต่ง หรือความคิด ไปกำหนดเข้า ที่ตัวความคิด นั่นแล้ว ก็ว่าสังขาร ที่นี้ มากำหนดที่ตัววิญญาณ การที่จะรู้สึกต่อโลกนั้น มันต้องมีการวิจารณ์ ผิวจมูกนั้นเป็นกาย มีวิญญาณ ที่นั้น รู้สึกต่อโลก นี่ก็เรียกว่าวิญญาณ กายวิญญาณหรือมโนวิญญาณ ที่มัน มากระทบเข้า ที่ตัวโลก ที่หยาบละเอียดเป็นต้ ดนี่ ก็เรียกว่า วิญญาณเหมือนกัน จะเป็นกายวิญญาณ ก็ดีมโนวิญญาณก็ดี มันก็จะเกิด อยู่ในขณะที่กำหนดอยู่ตลอดเวลา เรากำหนดว่า วิญญาณ วิญญาณของ กายวิญญาณที่รู้สึก ต่อลมกระทบก็ดี หรือมโนวิญญาณ รู้สึกต่อการ มีจิตนั้น นำกำหนดอารมณ์นั้นก็ดี เรียกว่าวิญญาณ ด้วยกันทั้งนั้น ได้ห้าอย่างแล้วนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ในขันธ์ห้า อย่างนี้ รู้จักขันธ์ห้าตัวจิต ในความรู้สึก เป็นสันทิฏฐิโกอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าเรากำหนด นามรูป รูปคือกาย นามคือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รูปนั้นกำหนดเป็นอย่างเดียว เรียกว่ารูป จะเป็นอุปาทายรูป รูปเล็ก หรือมหาภูตรูปรูปใหญ่ ก็รวมเรียกว่ารูป ส่วนเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รวมเรียกว่านาม เมื่อเรารู้จักกำหนด รูปหรือนาม ถ้าแยกนามเป็นสี่ ก็แยกเป็นเวทนา สัญญาสังขารและวิญญาณ แล้วแต่จะชอบอย่างไร ถ้าแอมเสีย สละเวลา หรือเหน็ดเหนื่อยบ้าง ก็ศึกษาพอให้จำได้ว่า ท่านจำแนกไว้เป็นห้าอย่าง คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ยากหรอก ตั้งใจพักเดียววันเดียว มันก็กำหนด ได้เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็มาแยกกำหนดทีละอย่างทีละอย่าง เมื่อกำหนดลมหายใจอยู่นั้น จะหาพบทั้งรูป ทั้งเวทนาสัญญาสังขารทั้งวิญญาณ ช่วยจำไว้ให้ดีๆ หลวงตาบอกว่าเมื่อกำหนดลมหายใจอยู่ตามแบบนี้ ในนั้น จะหาพบทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณ เดี๋ยวนี้ เรากำหนด นามรูปได้ โดยหยาบหยาบ ว่านามรูป ถ้าโดยละเอียดก็ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เดี๋ยวนี้กำหนดรูปได้แล้ว กำหนดสิ่งที่เรียกว่า นามรูปได้แล้ว ดีคนที่จด ไปได้ คงจะเอาไปตอบได้ หรือคนที่จำแล้ว คงจะเอาไปตอบได้ แต่คนที่ไม่จด ไม่จำนี่ คงจะเหลือวิสัยที่จะจำได้ หลวงตาคิดว่า คอยไปหาเอาทีหลังหลังจากการปฏิบัติได้ นี่ ต่อไปจะพูดให้ฝึก กำหนดรู้เกิดรู้ดับ ธรรมะสัพพุย่อๆวันนี้ ก็ขอยุติเพียงเท่านี้